อ่า เป็นช่วงเวลาจับรางวัล
นะคะ
รอบสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วนะครับ
นะคะเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มจากของรางวัลชิ้นแรกก่อน พี่เบนมี ใครใครชอบเต้นบ้าง รู้จักฮิปฮอปไหมเด็กเด็กฮิปฮอปฮิปฮอปเต้นฮิปฮอปนะพี่เบนมีบัตรจากสถาบัน Dance Center ให้ไปเรียนฮิปฮอปฟรีเลยนะคะมีทั้งหมดสิบใบ สิบรางวัลนะคะ Dance Center อยู่ที่ชั้น ชั้นหกนะคะเซ็นทรัลเวิลด์ตรงนี้นี่เองมาแวะ TK park มาแวะเรียนได้เลยนะคะอ้าวสิบรางวัลค่ะตอนนี้ให้แต่ละคนถือหางบัตรของตัวเองไว้
อ่ามา
ถือหางบัตรของตัวเองไว้แล้วดูตัวเลขดูตัวเลขนะคะที่อยู่ข้างหลังให้ดีๆเอาก้นติดพื้นเอาก้นติดพื้นนะคะมีของรางวัลเยอะเลยค่ะอ้าว Dance Center สิบรางวัลค่ะ
แล้วนะครับพี่เป็น อ่ะพี่แอด สามใบแล้วอ่ะ รางวัลแรกอ่าหมายเลขแรกนะครับเลขที่ออกได้แก่ แทมทะละ สี่ศูนย์สองครับ สี่ศูนย์สองครับ สี่ร้อยสองครับ เบอร์ของใครเบอร์ของใครเอ่ย
สี่อะไรนะคะ
สี่ศูนย์สอง
สี่ศูนย์สองมีไหมเอ่ยเอาดูดีๆนะอ้าวสี่ศูนย์สองครั้งที่
สี่ศูนย์สองครั้งที่หนึ่ง่
หนึ งสี่ศูนย์สองครั้งที่สองและสี่ศูนย์สองครั้งที่
สอง
สามงั้น
สามโอเคครับขออนุญาตสละสิทธิ์ใบนี้
ถ้าเราไม่นับถึงสามแล้วไม่มาต้องตัดสิทธิ์ให้คนอื่นนะคะ โอเคต่อไปค่ะ
ต่อไปครับหมายเลขเจ็ดสองแปดครับ เจ็ดสองแปด เจ็ดร้อยยี่สิบแปดของใครเอ่ยอยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ
เจ็ด เจ็ดสองแปด
เจ็ดสองแปดครั้งที่หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดสองแปดครั้งที่สองเจ็ดสองแปดครั้งที่
เจ็ดสองแปดครั้งที่ เจ็ดสองแปดครั้งที่สาม
สามโอ้โหของรางวัลไม่ออกนะเนี่ยอ้าวพี่เบนบ้าง
ครับ
ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่ง เจ็ด ศูนย์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะร้อยเจ็ดสิบค่ะลุ้นได้อีกเยอะเลย
หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับหนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์ อยู่ไหมเอ่ย หนึ่งเจ็ดศูนย์ครั้งที่หนึ
หนึ่ง่
ง หนึ่งเจ็ดศูนย์ครั้งที่
สอง
และหนึ่งเจ็ดศูนย์ครั้งที่ สาม
เอ๊ะสงสัยจะไม่มีคนไปเรียน <laughs> อ่ะ
เด็ก
ห้าสามศูนย์ครับอ่าใครอยากไปเรียนเต้นมาเลยห้าสามศูนย์ครับ
ห้าสามศูนย์ค่ะเด็กๆดูตัวเลขตัวเองดีๆนะคะตัดหางบัตรกันหรือเปล่าลูกห้าสามศูนย์ครั้งที่ เอามาแล้วค่ะมาแล้้วเอ๊ะคนแรกเป็นเป็นหนุ่มฮิปฮอปแน่ๆเลยฮิปฮอปฮิปฮอป
หนึ่งอ่ะไหนไหนไหนโอ โอ้โหชัวร์เลยชัวร์เลย
ห้าสามศูนย์ครบสี่ฐานเรียบร้อยแล้วนะคะชอบฐานไหนมากเป็นพิเศษลูก
หนึ่ง
ไปชอบฐานไหนเนี่ยไปครบมาสี่ฐานเนี่ยชอบฐานไหนเนี่ย น้องบอกตัดสินใจไม่ถูกค่ะชอบทุกฐานเลยอ้าวมาของรางวัลไปเลยจาก Dance Center นะคะอ้าวต่อไป
อ่า
ต้องขออนุญาตถ่ายภาพไว้ด้วยนะคะอ้าวเลขห้ามาแล้วค่ะ ห้าห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์ครับ
ห้าห้าศูนย์
อยู่ตรงไหนชูมือด้วยห้าห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์
ห้าศูนย์ครั้งที่
หนึ
หนึ่ง่
งห้าห้าศูนย์ครั้งที่
สอง
สองห้าห้าศูนย์ครั้งที่
สาม
สามเอ้ยมาใช่ไหมคะมาแล้วมาก่อนมาเลยลูก
มามามาทันมาทันมาดิ โอเค
ถ้าใครมียกมือก็ยังดีนะคะจะได้รู้สัญญาณกันก่อนนะคะถูกต้องค่ะ
ครับ
รับบัตรจาก Dance Center เลย
รับ นะ
นะคะ โอเค ถัดไปหมายเลขสามหนึ่งแปดค่ะ สามหนึ่งแปดค่ะ สามหนึ่งแปด มีไหมเอ่ย สามหนึ่งแปดครั้งที่ หนึ่งสามหนึ่งแปดครั้งที่สองและสามหนึ่งแปดครั้งที่ สามโหหมดเกลี้ยง
หมายเลขต่อไปครับศูนย์สี่เก้าครับ ศูนย์สี่เก้ามัวมาแล้วมาแล้วอ่ามาเลยแสดงว่ามาตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
เลขอะไรคะ
ศูนย์สี่เก้าครับ
ศูนย์สี่เก้า ห้าสิบท่านแรกรับบัตร Dance Center โอเค เชิญเลยค่ะค่ะนะคะอ้าวถัดไปถัดไปหมายเลขเก้าสิบห้าค่ะเก้าสิบห้า เก้าสิบห้ามีไหมเอ่ย อ้าวระหว่างรอเก้าสิบห้าครั้งที่ หนึ่งเก้าสิบห้าครั้งที่ สองและเก้าสิบห้าครั้งที่
สอง
สาม วิเรานับ
ต่อไปครับตัวเลขเต็มๆเลยหมายเลขอะไรเอ่ย
นับเร็วไปหรือเปล่า
สองศูนย์ศูนย์หรือสองร้อยนั่นเองครับอ่าอยู่ไหมเอ่ยสองศูนย์ศูนย์ครับ สองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ครั้งที่ สองศูนย์ศูนย์ครั้งที่
อ๋อพอใช่ไหมเก็บ
และสองศูนย์ศูนย์ครั้งที่ โอเค
อ้าวมา สามสี่ห้า สามสี่ห้า
อ่าเลขสวยเลขสวย
สามสี่ห้าครั้งที่หนึ่งสามสี่ห้าครั้งที่ สองและสามสี่ห้าครั้งที่สามโหเด็กๆโอ๊ยมา
หมายเลขต่อไปเลยอ่ะอ๋อมีชูมือข้างหลังใช่ไหมครับ
มีมีใช่ไหมคะ
สามสี่ห้าใช่ไหมเอ่ย
มีหรือเปล่าคะ
ให้โปรตีนเสริมแ
ใช่ไหมคะไม่ใช่โอเคค่ะ
ไม่ใช่นะครับ
สละสิทธิ์นะคะ
หมายเลขต่อไปสี่หกสี่ครับ สี่หกสี่มีไหมเอ่ยอยู่ตรงนี้ไหมครับ
มาแล้วอุ้ยเราได้หนุ่มฮิปฮอปสองคนแล้วพี่วัด
อ่า
นะคะอ้าวต่อไป หกสามสองค่ะหกสามสอง หกสามสองค่ะ หกสามหกสามสองครั้งที่หนึ่งหกสามสองครั้งที่สองและหกสามสองครั้งที่ สาม หมายเลขหนึ่งสามหกค่ะหนึ่งสามหกค่ะ หนึ่งสามหกนะคะหนึ่งร้อยสามสิบหกค่ะนี่พี่เบนเห็นเด็กๆบางคนนะคะปีที่แล้วมาร่วมสนุกกับเรากลับมานะคะได้
ใช่ครับปีนี้ก็กลับมาอีกครับ
อีกนะอ้าวหนึ่งสามหกครั้งที่หนึ่งหนึ่งสามหกครั้งที่สองและหนึ่งสามหกครั้งที่
หนึ่ง สอง สาม
โอ้โหออกของรางวัลทำไมออกยากจังเลยอะคะ มาเสกมนต์กันหน่อยไหมเด็กๆ
หมายเลขต่อไปครับหนึ่งศูนย์หกครับ หนึ่งศูนย์หกครับ อยู่ไหมเอ่ยอยู่ไหมเอ่ยหนึ่งศูนย์หกอยู่ไหมครับอ่ะพวกเราช่วยกันนับหนึ่งศูนย์หกครั้งที่ ครั้งที่ ครั้งที่ โอเค
อืมห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ ห้าร้อยสิบเจ็ด ห้าร้อยสิบเจ็ดครั้งที่ หนึ่ง ห้าร้อยสิบเจ็ดครั้งที่ ห้าร้อยสิบเจ็ดครั้งที่
อ๋อ
วิทำไมเหนียวอย่างนี้อ่ะ
หมายเลขต่อไปครับ สามสองสามครับ โอ้โห สามสองสามสามสองสามอยู่ไหมครับ
ใช่ไหมลูก
สามสองสามครั้งที่ สามสองสามครั้งที่ สามสองสามครั้งที่อ่า
อืมอ่ะอยากได้เลขอะไรคะ
อยากได้เลขอะไร อ่าอ่าเอาปากกาไปเขียนเอา ไม่ใช่
จิตบริสุทธิ์
อ๋อไม่ใช่
สามศูนย์สองค่ะ สามร้อยสองสามศูนย์สองมาแล้ว
นะ
ใช่ไหมคะตัวเล็กมาเลยลูก
ใช่ไหมเอ่ย
มาเลยคุณพ่อบอกแล้วค่ะใช่ไหมลูกมาลุกขึ้นมาดูค่ะ
คนไหนคนไหนคนไหนเอ่ย
โอ้ได้หนุ่มฮิปฮอปสามคนแล้วค่ะมาเลยพี่เป็นดูหน่อย
ตรงนี้บอกอีกแล้ว หมายเลขต่อไปครับหนึ่งเก้าสองครับ หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสองค่ะ
ไวตามิลแชมป์น้ำนมถั่วเหลืองเสริมแคลเซียมอร่อยทุกวัน
หนึ่งเก้าสองครับ
ดีทุกวัน
หนึ่งเก้าสองครั้งที่ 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 อีกห้ารางวัลเท่านั้นพี่เบน
นะ
ต้องได้อ่ะ
หมายเลขห้ามาแล้ว ลงท้ายด้วยเจ็ด แต่ตรงกลางคือสอง ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะ
นะมีสาวฮิปฮอปแล้วนะ
โอ้ มาแล้วสาวฮิปฮอปสาวฮิปฮอป
เป็น girl gang
ไปเลยค่ะอ้าวต่อไปพี่วัดค่ะ หนูถือไป นะคะเด็กๆได้รับของรางวัลนะคะเดี๋ยวติดต่อที่โต๊ะลงทะเบียนสักครู่หนึ่งนะคะ
เจ็ด เจ็ดหนึ่งครับ